สวัสดีครับผม watford นะฮะจาก Channel watford Raptor นะฮะวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับชุด wide body ของทางเรานะครับ ทางสำนักเราเองนะฮะ ใช้เวลาปั้นอยู่ สามสี่ เดือนนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น wide body นะไม่ใช่ตัว F สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่เรียกว่า wide body เพราะว่าเราทำโป่งนะครับยื่นออกมาจาก ตัวไฟเดิมของ XLT นะครับรุ่นนี้เป็น XLT นะ เป็นตัว XLT นะฮะ XLT เพิ่มออปชันครับคันนี้เพราะว่าเราจะมีตัวอันนี้เพิ่มเข้ามา เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับเพิ่มมา นี่ฮะ ใช้ไฟเดิมนะครับเนื่องจากว่า ทางผมเนี่ย ขายรถยนต์ป้ายแดงด้วยนะครับก็เลย ไม่อยากที่จะ แปลงนะครับไฟเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นรถเก่าไม่ไม่มีปัญหาครับแต่ว่าบางทีรถรุ่นใหม่นะ การที่ไปแปลงไฟมันนะมันก็อาจจะมีผลส่งผลกับ ระบบนะฮะแล้วก็ประกัน ก็จะขาดนะ นะครับบางคันที่ติดกระจัง ไฟกระจังตรงเนี้ย ก็ประกันขาดนะครับก็มีนะฮะ ถ้า ถ้าไฟมันมันเกินเนี่ยมันมันก็จะช็อตนะฮะแต่นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำใส่อยู่นะฮะแต่จะควบคุมไฟนะไม่ให้เกินนะครับ เดี๋ยว โอกาสต่อไปนะครับ อันนี้เอาตัวนี้ก่อนนะครับเป็นตัวไฟเดิมนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นไฟ ดี อาร์ แอล ธรรมดาของตัว XLT เลยนะครับ คือที่ไม่อยากแปลงเพราะว่าไฟเมทริกของตัว Raptor อะไรพวกนี้ ระบบมันค่อนข้างซับซ้อนนะก็เลยไม่อยากไปยุ่งตรงนั้นนะครับ นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องการันตีนะครับ อ่ะก็มาดูชุดแต่งต่อตัวนี้ชุดแต่งด้านหน้าเนี่ย จะเป็นงานไฟเบอร์ทั้งหมดนะครับ เป็นงานไฟเบอร์นะครับตัวนี้สเกลเนี่ยจะ up ขึ้นนะครับ ปกติตรงเสา A เนี่ยนะครับ ตัวนี้เราจะยกขึ้นให้มันเป็นระดับ เสา A นะครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยระดับของฝากระโปรงนะครับที่ว่าต้องเปลี่ยนฝากระโปรงเพราะว่า เรา เปลี่ยนตรงนี้นะครับระดับให้มันขึ้นมานะฮะ สังเกตกับคันนู้นนะนะฮะ มันจะเตี้ยลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวช่องลม ใช้ได้จริงนะครับตัวนี้มีมีช่องผ่านอากาศผ่านได้นะครับ แล้วก็แยกชิ้นนะครับ คิ้วล้อก็เป็นทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แยกชิ้นนะครับตัวนี้สามารถที่จะทำสี หรือตัดสีเนี่ยอื่นๆได้นะครับ อ่าเนี่ย <coughs> ตัวนี้เราก็ ทำโป่งนะครับ เป็นเหลี่ยมขึ้นมาตรงนี้นะครับ ยกขึ้นมานะฮะแล้วก็นี่ วายออกมานะครับ ส่วนของกระจังเนี่ยเราก็ หล่อไฟเบอร์ขึ้นมาเอานะครับ นี่ฮะ เพราะว่ากระจัง Raptor มันใส่ไม่ได้นะ เนื่องจากว่ากระจัง Raptor มันจะไม่ไม่ไม่นูนนะครับ เนี่ยมันจะไม่นูนออกมาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เราทำฝากระโปรงก็คือยื่น ยื่นออกมานะครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ทรงด้านข้างก็จะประมาณนี้นะ นี่ฮะ ตัวนี้ชุดนี้อยู่ที่แสนห้าหมื่นบาทนะครับ เป็นชุด ไฟเบอร์ด้านหน้าทั้งหมดนะฮะฝากระโปรงไฟเบอร์นะครับแต่ว่า ตัวที่เป็นคาร์บอนเนี่ยก็จะต้องเพิ่มเงินนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ทำสี ทู เค นะครับเป็นสีของนกแก้วนะครับ เงาแวบนะครับอันนี้ไม่ได้ลง ยังไม่ได้เคลือบแก้วเลยนะครับเห็นไหมฮะเงาแวบวาบเลย นะฮะตัวชิ้นงานเนี่ยตรงเนี้ย จะเป็น ชิ้นที่แยกได้นะครับหนึ่งนะครับแล้วก็สองนะฮะ ชิ้นนี้ก็แยกได้นะชิ้นเนี้ยเนี่ยชิ้นนี้แยกนะครับ แล้วก็ชิ้นล่างเนี่ยสามารถที่จะยกออกได้นะครับแยกเหมือนกันนะฮะ ชิ้นกันชนแยกได้เลยนะครับแล้วก็ตรงตัดหมอกนะฮะ ตัดหมอกเราก็เพิ่มไฟให้ดวงหนึ่งนะครับ อันนี้ของเดิมมันนะฮะ ชิ้นนี้ก็แยกได้นะครับชิ้นนี้จะเป็นบล็อกบล็อกไฟนะครับ แล้วก็ตรงนี้แยกนะฮะ ตัวนี้จะมีตัวกันแข้งไฟเบอร์มาให้นะครับ นี่ครับยาว ปกติ จะเป็นพลาสติกนะถ้ารุ่นนี้นะฮะ แล้วก็ตำแหน่งเซ็นเซอร์เนี่ยเราก็ mark จุดแล้วก็เจาะนะครับ นี่ฮะ ส่วนล้อที่ใช้ก็คือจะเป็น ใช้ล้อยี่สิบนะครับออฟเซ็ตเนี่ยใช้ลบสี่สิบสี่นะครับแม็กกว้างสิบสองนะครับ ก็จะ ปริมปริมนะพอดี แต่ถ้าอยากได้พอดีเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นลบยี่สิบสี่หรือว่าลบ ลบสิบแปดนะครับประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้มาดูทรงด้านข้างนะครับทรงด้านข้างเราจะเซตแบบ หน้าหลังเสมอกันนะครับ นี่ฮะ เนี่ยล้อก็ทั่วไปนะครับล้อก็เป็น เป็นล้อทั่วไปนะล้อพวกโอเอซิสหรือว่า ล้อธรรมดาไม่ใช่ล้อเมกันนะถ้าล้อเมกันก็จะเป็นพวก เอ่อฮอตไท อะไรประมาณนี้ฮอตไทฟูเอลอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ว่า Fuel ราคาที่เป็นลบสี่สี่ก็จะสูงหน่อยนะฮะตัวนี้ก็ ซุ้มล้อนะคิ้วล้อเนี่ยก็จะมีให้นะครับเนี่ย เป็นชิ้นแยกเหมือนกันเป็นงานไฟเบอร์ทั้งหมดนะฮะ ข้อดีของไฟเบอร์ก็จะแข็งแรงนะครับซ่อมได้นะครับ เวลาชนก็ไม่แตกนะมันแตกเหมือนกันแต่ว่ามันสามารถที่จะซ่อมได้ นะครับถ้าเป็นงานพวก เอ บี เอส เนี่ยแตกแล้วก็มันเชื่อมยากนะครับ ตัวนี้เชื่อมได้นะครับ ตัวข้างหลังก็ทำเป็นโป่งขึ้นมานะครับเห็นไหม เนี่ย เป็นโป่งเหมือนทรงเอฟเมกานะครับ อ่าดูด้านนี้นะครับด้านนี้ก็ สังเกตว่าตรงนี้เราจะเป็นเส้นสายนะครับ เนี่ยเส้นสาย ของตัวถังนะครับตัวนี้มันก็จะเสมอพอดีกับตัวถังเลยนะครับไม่ปูดนะ ตรงนี้เราจะไม่ได้ทำปูดนะครับมันจะมีส่วนคิ้วล้อเนี่ยที่เลยออกมาแต่ว่า โป่งนะ มันจะปูดอยู่ข้างบนนะฮะ ประมาณนี้ ครับตรงนี้จะมีเส้นเป็นเส้นเส้นหลบ เห็นไหม นะ แล้วก็จะมีโป่งขึ้นมาตรงนี้นะครับของเดิมจะไม่มีนะ ของเดิมลักษณะมันจะเป็นป่องตรงกลางแล้วก็ตรงนี้จะเรียบๆนะ Raptor ก็ไม่ได้โป่งเท่านี้นะครับอันนี้เราโป่งขึ้นมานะครับแล้วก็มาหลบที่ท้ายนิดนึงนะครับ เนี่ยเส้นนี้เส้นนี้จะเป็นเส้น เส้นหลบนะฮะ หลบลงมาข้างล่างปุ๊บนี่ ประมาณนี้เลย แล้วก็ ตรงนี้ก็จะ เห็นไหมเป็น wide body ขึ้นมานะครับแล้วก็ เนี่ย มันจะปูดออกมาจากไฟ นะครับ ปูดมากกว่า Raptor นะครับ Raptor มันนิดเดียวประมาณสัก สองเซนได้มั้ง อ่าพอตรงนี้นะครับเส้นพอเราโป่งมาตรงนี้ใช่ไหม ปื๊ดล่างมาตรงนี้แล้วก็ ตรงปลายเนี่ยเราก็กระดกขึ้นเป็นตูดเป็ดนะฮะ ตูดเป็ดแล้วก็มาทำเป็นฝานะครับนี่เป็นฝา เป็นฝาเปิดแบบอเมริกานะฮะ ซึ่งของเดิมมันคล้ายๆเงี้ยแต่ว่าเราตรงนี้เราขยับ ขึ้นมาอีกนะครับก็เลยต้องปรับ มือจับเนี่ยยกขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับแล้วก็เจาะกล้องไว้ตรงนี้นะฮะ ปกติกล้องมันจะอยู่ตรงโลโก้ตรงกลางนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้เราก็ทำหลบนิดนึง ให้มันเหมือนกับ F หนึ่งห้าศูนย์ V แปด นะครับตัว สองพันยี่สิบสาม นะฮะเนี่ย ไฟก็สามารถถอดได้ออกปกตินะครับ นี่ฮะ คิ้วล้อแยกนะครับ ไม่ไม่ได้ใส่ซิลิโคนนะเนี่ย เนี่ย ใช้ สาม เอ็ม นะครับเพราะว่าเรายึดจาก พวกหมุดอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะทรงด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับยื่นประมาณนี้นะฮะ ก็กำลังสวยนะฮะ ฝาท้ายนะครับนี่ฝาท้ายก็ แปลงทรงนะครับก็คือฝาเดิมนี่แหละแต่ว่าเรา เราใช้ ไฟเบอร์เนี่ยหล่อขึ้นมาใหม่ แล้วก็แปะเข้าไปทั้งแผ่นเลยนะครับ เนี่ย มีฟอนต์คำว่า Ford ตัวนี้เวลาเราเปิดฝามันมันมันจะไม่ติดนะ ปึ๊บอ่าให้ดูนะตัวนี้ไม่มีผ่อนแรงฝาท้าย เนี่ยช่องว่างระหว่างไอ้ ฝาปิดฝาเปิดอะสามารถ ฝาปิดอะสามารถเปิดได้เลยนะครับมันจะไม่ค้ำเลยนะครับ ไอ้ ฝาท้ายมันก็จะลงพอดีตึงเป๊ะนะครับเนี่ย แต่ถ้าบางอันเนี่ยถ้ารุ่นเก่าเนี่ยฝาท้ายเวลาเปิดมันอาจจะชนนะครับ มันใช้งานไม่ได้นะครับตัวนี้ใช้งานได้จริง ปุ๊บ อ่าดูทรงด้านท้ายด้านท้ายประมาณนี้ ตัวนี้เราก็ไปทำท่อเพิ่มนะครับทำท่อ ทำท่อคู่นะครับแบบ Raptor เลยนะ เราก็ตีท่อมาใหม่นะครับตัวนี้เราก็ ครอบเอาเฉยๆนะฮะ เนี่ยด้านข้างเราก็ทำเป็น Kevlar ครอบเฉยๆนะตัวนี้ไม่รวมนะไม่รวมในชุดแสนห้านะครับ พวก Kevlar เนี่ยจะเป็นรายการที่เพิ่มนะครับ ตัวนี้ท่อก็ใส่ธรรมดาไม่มีอะไรนะ ไม่ได้ถอดยางนะครับเนี่ยเราตีลมมาตรงนี้นะฮะ แต่ว่ามันต้องปาดตรงนี้นะ ถ้าใครไม่อยากปาดก็ แนะนำว่า ไม่ต้องใส่ดีกว่านะครับ หรือว่าถ้าใส่ถ้าใส่เนี่ยมันต้องถอดยางอะไหล่นะครับไม่งั้น ถ้าเราทำอ้อมอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เดี๋ยวท่อมันจะเห็นมันเห็นท่อมันจะไม่สวยครับ อันนี้ก็เห็นนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไร ก็พอรับได้นะครับเนี่ยเห็นนิดหน่อยนะอาจจะพ่น พ่นดำนะครับ กลบหน่อยก็สวยงามนะครับ อันนี้เป็นท่อเหมือนเอาไอเสียออกเฉยๆนะครับไม่ได้เปลี่ยนพักนะ ก็เพื่อความสวยงามเฉยๆนะฮะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแต่งธรรมดานะฮะปกติ ตัว XLT มันจะเป็นไฟแดงๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานงานเทียบนะ นี่ฮะ เนี่ยไอ้ตูดเป็ดเราก็เอามา ขึ้นมาถึงนี่เลยนะฮะเห็นไหมฮะ ตรงนี้เราก็เสียบเข้าไปนะครับถอดนี่ออกมาก่อนแล้วก็เสียบเข้าไป นี่ฮะ นี่สองด้านข้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็พร้อมติดตั้งครับ ใช้เวลาทำประมาณสัก สองสาม อาทิตย์นะแล้วแต่คิวด้วย ตัวนี้ก็ฝาถังก็ใช้ของเดิมมันเลยนะครับเราทำซับเพิ่มนะครับ เนี่ย ใช้ตัวล็อกของของรถได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงคอนะครับ ของเดิมเลยนะครับ เปิดได้ปกตินะครับสุดด้วยเปิดได้สุดเลยนะฮะเนี่ย เห็นไหม เปิดสุดเลยนะครับไม่ต้องแบบ ถ้า wide body ตัวเก่ามันจะเปิดได้แค่นี้ <laughs> เวลาไปปั๊มน้ำมันมัน เด็กปั๊มก็จะชอบแบบงัดอะไรประมาณนี้แต่ว่าตัวนี้เปิด เปิดได้สุดครับเติมน้ำมันได้ปกตินะครับ นี่นะก็ เป็น XLT นะนี่ภายใน XLT เลยนะฮะ ใครอยากแต่งโหดนะครับกินกลางมาได้ครับผม นะครับเรา เป็น เจ้าแรกเลยนะที่เปิดตัวชุดนี้นะครับ wide body นะครับ เจ้าอื่นยัง ยังยังไม่มีนะครับของเรามีก่อน นะฮะนี่ฮะ งานสีก็เป็น สีนกแก้วนะครับนี่ฮะ เงาแวบนะฮะ เงาแวบ อันนี้ยังไม่ได้ขัด ยังไม่ได้เคลือบแก้วนะฮะเนี่ยเงามาก นี่พาชมรอบคันอีกรอบแล้วเดี๋ยวพาไปดู ใต้ฝากระโปรงว่า มันติดตั้งยังไงนะฮะ อ่ะ เนี่ยรอบคันหล่อๆ ถ้าใครสนใจจะแปลงเนี่ยก็มาดูได้นะครับอยู่ปทุมแล้วฮะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ก็ทักมาได้เลยนะครับ มีรถจริงให้ดูนะครับตัวนี้ สามารถแปลงใส่ตัวเก่าได้นะโอเคแล้วงั้นเดี๋ยวไปดู ตรงใต้ฝากระโปรงว่าเรา ทำยังไงนะครับโอเคครับ อ่าตัวนี้ก็ฝากระโปรงไฟเบอร์นะครับนี่ หล่อไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้มันไม่มีโช้คนะครับไม่มีโช้คอยู่แล้วนะครับ ตัวสกู๊ปเมื่อกี้นะครับนี่มัน ลมมันผ่านได้นะเนี่ยเห็นไหม ผ่านรูนี้นะ เห็นรูไหมครับเนี่ย มันจะเชื่อมกับรูด้านหน้านะครับ แล้วก็ จุดยึดนะครับ จุดยึด ก็จุดเดิมนะครับ เดี๋ยวต้องไปเก็บตรงนี้หน่อยนะครับ จุดยึดจุดเดิมนะครับเนี่ยไฟก็ไฟเดิมนะครับ หมุดก็อยู่ที่เดิมนะครับ เห็นไหมฮะตัวนี้เราโป่งออกมา โป่งออกมาจากไฟ เนี่ย ปกติฝากระโปรงเดิมมันจะอยู่ตรงไฟนี้นะครับอันนี้เรา เปลี่ยนฝากระโปรงเพื่อมารับกับตรงนี้นะครับ เนี่ยช่องลมก็ เนี่ยลมผ่านได้นะ ผ่านได้จริงนะครับระบายอากาศได้นะครับ มาดูเรื่องของการเก็บงานหน่อยนะครับนี่ ใต้ซุ้มล้อก็นี่นี่ครับ อ่าเรียบร้อยนะครับหมดยึดนะครับ อยู่ที่เดิมนะครับนี่ นี่กระจังไฟเบอร์นะครับรอเอา นะฮะไม่มีขายหรอกแบบเนี้ยเพราะว่า มันมันไม่ตรงรุ่นนะมันต้องแปลงนะครับนี่ฮะซุ้มล้อก็ ไม่ต้องปาดแล้วนะครับเพราะว่า เราทำหลบนะฮะ นี่ใส่ล้อ ล้นได้เลยนะครับ ไม่ติดนะฮะ ตัวนี้ก็ทำ Kevlar นะครับ ทำเพิ่มนะฮะตัวนี้ ด้านหลัง ด้านหลังก็นี่ฮะ ซุ้มล้อก็ยึดที่เดิมนะครับนี่ แข็งแรงนะเพราะว่าตัวนี้เรายัดเข้าไปใต้นี้นะเนี่ย ใต้ ข้อกระบะอีกทีหนึ่งนะฮะ ด้านนี้นะครับ อ่าด้านนี้ก็จะ เป็นตัวนี้ยื่นออกมาเห็นไหมฮะอันนี้ body เดิมนะ เราก็ทำยื่นออกมา นี่ฮะ ฝาท้ายก็แปะเอานะฮะนี่ นี่สเกลเดิมนะเนี่ยปื๊ดเนี่ย นะครับแปะ แปะทับนะครับเนี่ยแปะทับ curve เดิมเลยนะ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นงานไฟเบอร์ทั้งหมดเลยนะครับ แข็งแรงนะ คันนี้ลูกค้าอยากให้ รีวิวนานแล้วนะครับมันยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมจับจองได้นะครับนี่ความโหด โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะฮะ กดติดตามกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ผมต้อง ขอตัวนะครับไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอารถเนี่ยมาให้ น้องๆเซลล์ช่วยรีวิวนะครับนะฮะ ที่นี่นะครับฟอร์ดปทุมธานีนะครับ ชุดแต่งอันนี้จะ ตอนนี้ขายที่ปทุมธานีเท่านั้นนะครับใครสนใจ รถยนต์โปรโมชั่นนะครับเจอน้องๆที่ฟอร์ดปทุมเนี่ย ก็ทักได้เลยนะครับชุดแต่งตัวเนี้ย จะมีที่ปทุมนะครับนี่ฮะ ที่อื่นยังนะครับยังไม่มีแผนนะครับโอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ